กล้องอันนี้มันคืออันไหนอ่ะ อันนี้เหรอ
ไม่นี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 ่จะ on air วันไหนนี่เอาไปละไปละ
ไปนะจ๊ะ
เอาไปแล้วเหรอ
อาบิวกิ้นค่ะ
เอามา
ครับ
วันนี้ค่ะ
งานวันนี้หน่อยครับ
ชีวิตชี
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับอีกทีนึงครับ
ชีวิตมีความสุขของบิวกิ้นมัน relate กับ เอ พี ยังไงคะ
ก็จริงๆผมว่าเรื่องเรื่องการวางความสุขรอบๆตัวนะมันเป็นเรื่องอ่าอะไรที่มันง่ายๆนะครับบางทีเหมือนว่าความสุขมันอาจจะอยู่รอบๆตัวเราซึมอยู่ในชีวิตในแต่ละวันของเรานั่นแหละหมายว่าการที่เราอ่าได้ทำงานที่เรา happy ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ได้อยู่ในที่ที่เรา happy อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าการที่เราได้ออกจากบ้านที่เรารู้สึกว่ามันเหมือน safe zone ของเราแล้วทุกวันเราจะได้รู้ว่าเราจะได้กลับมาอยู่ในบ้านที่เป็นเหมือนพื้นที่ที่เป็นพื้นที่แห่งความสุขของเราอะไรเงี้ยผมว่าแค่นี้มันก็เป็นความสุขในแต่ละวันที่มันสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของเรา
อืมจริงๆเราเราชีวิตเราที่ต้องอยู่กับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออมันทำให้เราแบบว่า fulfill ขนาดไหนบ้านที่เราทำให้เกิดตรงนี้เรามีความสุขได้
ก็จริงๆผมว่าคำว่าบ้านอะไรเงี้ยมันคือมันคือคำที่นิยามพื้นที่ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเป็น safe zone ของเราเป็นพื้นที่ที่เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยเป็นพื้นที่ของเราจริงๆอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่าการที่ทุกคนอยากจะเลือกของของตัวเองเลือกที่ที่เราอยากจะอยู่เลือกที่ที่เราอยากจะมี environment อะไรเงี้ยการที่เรามีบ้านที่ตรงใจเหมาะกับรสนิยมเหมาะกับวิถีชีวิตของเราไลฟ์สไตล์ของเราอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราทุกคนก็ควรจะหาที่ที่เติมความสุขให้เราในระหว่างวัน เอ้ยไม่ใช่ในแต่ละวันหรือระหว่างวันที่ที่มันเป็นองค์ประกอบสำคัญของชีวิตเลยปัจจัยสี่ปัจจัยสี่
ประมาณ อย่าง เอออย่างเอพีก็มีบ้าน
เอพีตอบโจทย์ไหมเออ
เออ
สุดๆครับสุดๆเพราะว่าเขามีทั้งบ้านเดี่ยวนะมีทั้งทาวน์โฮมแล้วก็มีทั้งอ่าคอนโดมิเนียมเนาะซึ่งเขาก็ให้ความสำคัญกับแต่ละไลฟ์สไตล์ของคนอะไรเงี้ยทั้งครอบครัวทั้งคนรุ่นใหม่หรือว่าคนที่แบบต้องอยู่ใน location ที่มันใกล้เมืองหน่อยเดินทางง่ายคนที่ขับรถไม่ขับรถอะไรเงี้ยผมว่าเขามีโครงการให้เลือกหลากหลายที่เหมาะกับวิถีชีวิตของแต่ละคน
สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนที่แตกต่างกันได้
ใช่ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนที่แตกต่างทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันได้ในหลายๆแบบครับ
อ่ะฝากเลยค่ะ
ฝาก
สำหรับเอพี
แฟนเอพีหน่อย
ครับก็ฝากทุกๆคนนะครับ เอ พี Happy Day นะครับที่สยามพารากอนนะครับใครว่างๆก็อย่าลืมมาดูมาเดินดูนะครับหาความสุขพื้นที่ที่เป็นความสุขของเราในแต่ละวันกันนะครับผมที่นี่เขาก็มีเลือกหลายแบบหลายโครงการหลายพื้นที่นะครับผมก็อย่าลืมมากันเยอะๆครับ
ไปนะบิวกิ้นจ๋าสายลมของภูเก็ตพัดถึงเมืองจีนเรียบร้อย <laughs> เป็นไงบ้างกับปรากฏการณ์ที่ชิงเต่า
ดีใจครับดีใจแล้วก็ตื่นตื่นเต้นมากๆเพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่ผมไปเนี่ยก็ก็ยอมรับตรงๆว่าเราเราไม่ได้เราไม่รู้มาก่อนว่าอ่าคนคนจะมาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราเรารู้ประมาณนึงว่าอ่า capacity ของของงานมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าคนมาจริงจะเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราไปถึงที่ที่ชิงเต่าจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็พอเจอคนเราก็ช็อกช็อกไปเลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าคนคนเยอะจริงๆแล้วก็ตั้งแต่ตอนที่เราก่อนจะขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ได้ยินเสียงแบบเรียกชื่อแบบเริ่มแบบมีแบบทีมส่งมาให้ดูเริ่มมีแบบแฟนๆโบกธงป้ายแบบหรือว่าแบบเป็นคนที่เขามารออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็น มันเป็นสิ่งที่มันมันมันเกินความคาดหวังไปเยอะมากๆอะไรเงี้ยเพราะเราก็รู้สึกว่าเราไปถึงเราอยากจะไป perform ไปเจอกับอ่าแฟนๆที่นั่นเราไปไปไปมอบความสุขให้เขาตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวเราเองกลับได้ประสบการณ์แล้วก็ได้ความสุขครั้งใหญ่กลับมาด้วยที่มันเติมเต็มอะไรเราด้วย
อย่างอย่างแฟนๆเขาน่ารักต่อเราขนาดไหนเพราะแบบรอบนี้ก็โควิดก็ซาแล้วแบบเขา enjoy สุดๆเลยไหม
โอ้โฮก็จริงๆผมว่าด้วยด้วยอย่างแรกคือจำนวนนะหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าคนคนที่มาเยอะมากๆเยอะมากๆอะไรเงี้ยเยอะจนเราเราคาดไม่ถึงแล้วมันเกินไปกว่าที่เราแบบเห็นภาพในหัวของเราไว้ก่อนเยอะมากอะไรเงี้ยกับผมว่ามันคือพลังงานพลังงานของคนที่ผมรู้สึกว่าเวลาที่ผมรู้สึกว่าการการ support หรือว่าการสนับสนุนของเขาอะพอพอใจเขาอยู่ตรงเนี้ยมันมันถูกแสดงออกผ่านทุกๆทุกๆการกระทำทุกๆคำพูดอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเขาเสียงที่มันออกมาหรือว่า expression ของใบหน้าตอนที่เราขึ้นไปเจอเขาหรือว่าอ่าป้ายเป้ยที่คนเขาทำมาหรือ project ที่เขาทำให้อะไรเงี้ยผมว่ามันมันเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่ผมรู้สึกว่ามันมันมันเข้มข้นแล้วเราก็ดีใจที่ในชีวิตหนึ่งเรามีโอกาสได้รับสิ่งนี้อะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่ตกใจที่สุดเลยคือแฟนๆเขาร้องเพลงภาษาไทยได้
ร้องเพลงได้เออใช่
ร้องเพลงภาษาไทยได้คือแบบผมผมก็เฮ้ยร้องเหมือนเหมือนคนไทยเลยอะครับเหมือนเหมือนเล่นเหมือนเล่นโชว์ที่ไทยเลยอะไรเงี้ยแล้วเสียงคนในสเกลนั้นน่ะมันกระหึ่มมันสะท้อนมันแบบจนผมรู้สึกว่าผมเดินไปซ้ายไปขวามันมันมีแต่พลังงานที่แบบเติมพลังเราเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นประสบการณ์ที่พิเศษมากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ผมว่ามันมันมันจะแบบติดตรึงอยู่ในใจว่าวันหนึ่งเรามีโอกาสได้ไปทำงานในในพื้นที่ที่ที่มันเป็นพื้นที่ที่มีพลังงานพิเศษแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เราเราอึ้งไหมตอนที่เขาร้องเพลง
อึ้งมากครับอึ้งมากคือคือตอนแรกตอนที่เราอยู่ข้างบนเนี่ยเราได้ยินแล้วเราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันใช่หรือเปล่าเพราะว่าเราเราใส่ ear ด้วยไงครับผมก็ต้องถอด ear เช็กว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชัดที่สุดก็คือตอนที่ตอนท้ายๆตอนที่เราถอด ear สองข้างแล้วเราร้องแบบเราไม่ใส่ ear ครับอันนี้คือได้ยินชัดเลยรวมถึงเวลาที่เรามาดูอ่าวิดีโอในในใน Social Media อะไรเงี้ยเราก็จะได้ยินเสียงแบบเสียงร้องกระหึ่มเลยอะไรเงี้ยครับก็เราก็ดีใจดีใจมากๆครับ
อย่างเขามีชื่อเรียกเราเป็นภาษาจีนหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าที่เขาแบบมีสงครามเรามีอะไรบ้าง
ตอนนั้น
จริงๆอ่าเขาก็จะมีชื่อจีนที่เขาเรียกอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเรียกว่าอ่าหม่าหม่านี่คือแซ่ครับเป็นเป็นแซ่เลยหม่าชุนเยี่ยวอะไรเงี้ยก็จะเป็นชื่อเป็นชื่อจีนที่เขาจริงๆผมผมอะไม่รู้มาก่อนเพราะผมผมรู้แต่ชื่อที่บ้านเป็นจีนแต้จิ๋วอะไรเงี้ยครับก็จะเรียกจีนแต้จิ๋วแต่ว่าเขาก็เหมือนว่าเอาภาษาจีนแต้จิ๋วอะว่าถ้าเป็นภาษาจีนกลางมันจะเป็นชื่อว่าอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าในเป็นเป็นเป็นความเป็นคำเดียวกันเลย
อ่าอ่า
อย่างนี้เราจะมี plan สักครั้งไหมบิวกิ้นไปจัดคอนเสิร์ตที่นั่นเพื่อตอบแทนความรักที่เขามีต่อพวกเรา
โอ๊ยจริงๆผมอยากไปทุกที่อยู่แล้วครับหมายถึงว่าทุกที่ที่ที่มีแฟนๆที่เขาชื่นชมชื่นชอบแล้วก็ให้คุณค่ากับงานเราอะไรเงี้ยเราอยากจะไปเจอเราอยากจะไปขอบคุณเขาอยู่แล้วในทุกๆที่ที่เราสามารถไปได้อะไรเงี้ยถ้าถ้ามีโอกาสไปแน่นอนครับถ้ามีโอกาส
เรารู้สึกยังไงบ้างครับที่เราเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยที่แบบว่าคนจีน
เออของคนไทยไปแล้ว
search หาเราแล้วก็มาตามมาภูเก็ตกันเต็มไปหมดเลย
ก็ดีใจนะผมดีใจเพราะว่าผมรู้สึกว่าหมายถึงว่า มันเป็นการสื่อสารก้าวข้ามผ่าน cultural barrier หรือว่า language barrier หลายๆอย่างที่สุดท้ายแล้วมันถูกพิสูจน์ว่าภาษาทางความรู้สึกหรือว่าภาษาทางดนตรีที่ที่เราพยายามจะสื่อสารออกไปอะไรเงี้ยมันมันสามารถก้าวข้ามผ่านวัฒนธรรมที่อาจจะมีความแตกต่างหรือว่าภาษาที่อาจจะมีความแตกต่างได้อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆผมรู้สึกว่าในในในโลกทุกวันนี้เราก็จะเริ่มเห็นมากขึ้นแล้วแหละว่าหมายถึงว่าเรื่องของภาษาในโลกของดนตรีหรือว่าโลกของศิลปินอ่ะมันก็จะเริ่มมีกำแพงที่ต่ำลงเรื่อยๆเลยครับ
กับอีกเรื่องหนึ่ง การประกาศของ บิวกิ้น Entertainment กับ พี พี Entertainment เรื่องการขายข้อมูลส่วนบุคคล
เออ อืม
เป็นไงบ้างกับเรื่องนี้พี่
ก็จริงๆผมว่ามันก็เป็นปัญหาที่ที่ที่มันเกิดขึ้นมาอยู่ตลอดเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆเป็นเป็นพักๆอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าช่วงนี้พอเราเริ่มเอ่อเดินทางไปต่างประเทศบ่อยขึ้นอ่าอะไรพวกนี้มันก็มันก็จะมีวนเวียนเข้ามามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วอ่าผมว่าหมายถึงว่าเราเราทุกคนหรือว่าทีมทีม บิวกิ้น Entertainment เองหรือว่า พี พี กิจ Entertainment จริงๆเราเราก็มีมีคุยกันอยู่ตลอดแล้วก็มีนโยบายเดียวกันอยู่ตลอดว่าเราก็ค่อนข้างเหมือนกับว่า concern หรือว่าพยายามจะจัดการกับกับสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นการรุกล้ำหรือว่าคุกคามสิทธิความเป็นส่วนตัวอยู่อยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับจริงๆเราก็มีการคุยกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็ก็มีมาเรื่อยๆ
ครับ แต่เห็นเขาบอกว่าตามเราไปถึงทริปที่
เหมือนพี่เบลมามาโพสต์
ขึ้น ที่แบบ แบบ
ว่าเออเจอประสบการณ์ตรงมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไปทุกทริป ไฟเลยเหรออะไรเงี้ยอืม
ครับ ใช่ครับก็ก็จะมีบ้างมีบ้างมีมีมาเรื่อยๆครับ
อย่างเรามี panic หรือว่าแบบกดดันเออกังวลไหมว่าแบบ
กังวลอะไรไหม
ผมผมว่ามันมันก็จะมีบ้างนะครับหมายถึงว่าเป็นเป็นเป็นธรรมชาติของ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 มนุษย์อะไรเงี้ยต่อถึงเราจะเป็นอ่าบุคคลสาธารณะอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าเราเราไม่สามารถเป็นบุคคลสาธารณะตลอดเวลาหมายถึงว่าแม้กระทั่งช่วงเวลาที่เราไม่ได้ไม่ได้อยู่ในในในช่วงเวลาทำงานอะไรเงี้ยเวลาที่เราเจอคนที่มาโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวเรากำลังแบบอ่าปล่อยตัวสบายๆโดยที่ไม่ได้คิดว่าเราแบบกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่
ครับ
มีใครจับจ้อง
อยู่ อยู่อยู่กับสาธารณะอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เออ
ผมว่าพอพอเราเจอบางครั้งเราก็เราก็มีแอบเซ็งบ้างหรือว่าเราก็มีตกใจบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าหมายถึงว่าบางครั้งเราเราเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะแอบถ่ายหรือว่าจะจะอะไรหรือเปล่าหรือว่าเขาจะเอาข้อมูลไปทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยอะไรเป็นมันเป็นมันเป็นความกังวลมากกว่าความไม่สบายใจอะไรเงี้ย
อืม แต่มันแต่มันณตอนนั้นมันมีความรู้สึกตอนที่แบบเอ้ยเราโดนแอบถ่ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันจะมีตลอดไหมเวลาที่เราทำอะไรก็ตามใช่ไหม
จริงๆใจจริงก็คิดว่าโดนแน่ครับ <chuckles> จริงๆใจจริงไม่ได้คิดว่าจะโดนหรือเปล่าจริงๆคิดว่าโดนแน่ครับ
เออ
ใช่ครับ
เราจะเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวเองมากขึ้นไหมคะพี่
ก็จริงๆผมว่ามันก็เป็นพอพอเราจริงๆตั้งแต่ตอนแรกเราเราก็มีทางทีมทุกคนก็มี concern แล้วก็จริงๆผมว่ามันเป็น culture ที่ทุกคนแบบอ่ารับรู้อยู่แล้วว่ามันมีอะไรประมาณนี้อยู่อยู่ในอยู่ใน culture ของของศิลปินแบบที่เราที่แบบใกล้เคียงอะไรเงี้ยครับแต่หมายถึงว่าอ่าพอพอเราได้เห็นบทเรียนกับตัวอะไรเงี้ยผมว่าเราก็จะมีประสบการณ์ที่ชัดเจนขึ้นแล้วก็จะมี วิธีการจัดการที่ถูกพัฒนาไปตามประสบการณ์ที่เราเจอแล้วก็พยายามจะจัดการให้มันมากขึ้นจริงๆหลังๆนี้อ่าไปสนามบินเราก็จะพยายามแบบ อ่าหาบอดี้การ์ดอะไรเงี้ยหรือว่าบางบางมาตรการที่บางครั้งเราอาจจะแบบโอเคไม่ได้ซีเรียสมากว่า ในช่วงเวลาส่วนตัวเราปล่อยแบบผมอาจจะเดินไปเข้าห้องน้ำคนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยผมไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเพราะแบบผมก็ไม่ได้อยากให้เหมือนทุกคนแบบทำงานตลอดเวลาอ่ะตอนนี้มันก็อาจจะต้องมีการจัดการเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นเพิ่มการดูแลมากขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่าแบบการจัดการเรื่องการเดินทางอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับ
จากจากประกาศที่ออกไปคาดว่าจะได้รับความร่วมมือจากเขาไหมครับ
ก็จริงๆผมว่าผมว่าน่าน่าน่าจะได้รับความร่วมมือมากขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่าส่วนใหญ่แล้ว อ่าทุกๆคน คนส่วนใหญ่เป็นคนที่หวังดีอะไรเงี้ยหมายถึงว่าผมว่ามันก็จะมีกลุ่มคนที่เขา
อา
อ่าอาจจะหลงลืมบางประเด็นไปแล้วก็หมายถึงว่าพอเขาได้เข้าใจในประเด็นนั้นน่ะเขาก็ยินดีแล้วก็พร้อมที่จะ แก้ไขในสิ่งที่เขาเข้าใจผิดไปอะไรเงี้ยแต่ว่าผมผมว่าจริงๆแล้วมันก็อาจจะ อาจจะดีขึ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่ามันก็อาจจะยังมีอยู่
อืม
อ่า
มันก็ต้องค่อยๆหาวิธีการจัดการกับกับ สถานการณ์หลายๆรูปแบบไปอะไรเงี้ย
สุดท้ายแล้วเราอยากจะบอกอะไรกับ
เราเราอยาก
เอออยากจะบอกอะไรกับเขา
เราอยากจะบอกอะไรกับเขาไหมแบบเอออย่าอย่าตามทำไมหรือ
เรามาคุยกันตามงานดีกว่า
ก็จริงๆจริงๆผมผมก็รู้สึกว่า จริงๆผมก็รู้สึกว่าผมผมไม่รู้ว่าเพราะว่าผมก็ไม่เคยไม่เคยเข้าไปคุยหรือว่าไม่เคยอะไรเงี้ยผมไม่รู้ ไม่รู้จุดประสงค์หรือไม่รู้อะไรนะแต่หมายถึงว่าผมผมผมก็เชื่อว่าเขาจะมีจุดประสงค์ที่ดีนะผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้ว ก็ขอบก็อยากอยากอยากให้เหมือนกับว่าทุกคน concern เรื่องของสิทธิความเป็นส่วนตัวมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่าหมายว่าเราทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอะไรเงี้ยเราทุกคนก็ควรจะมีพื้นที่ส่วนตัวมีสิทธิ์ความเป็นส่วนตัวของตัวเองที่เป็นเหมือน ช่วงเวลาปลอดภัยหรือว่าช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะ อยู่คนเดียวไม่ได้ไม่ได้อยากจะแบบ ไปยุ่งเกี่ยวกับใครในในช่วงเวลาไหนๆอะไรเงี้ยผมว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกช่วงเวลาของชีวิตตัวเองว่าช่วงเวลาไหนอยากจะให้มันเป็นยังไงมันเป็นสิทธิ์ของทุกคนอะไรเงี้ยหมายถึงว่า ก็อยากอยากให้ทุกคนเหมือนกับว่าเห็นใจแล้วกันขอความเห็นใจแล้วกันเนาะหมายถึงว่าเผื่อไปถึงแบบผมว่าคนอื่นๆด้วยนะที่อาจจะเจอเหตุการณ์ในรูปแบบคล้ายๆกันอะไรเงี้ย
มาถึงซิงเกิลสุดท้ายใน อี พี อัลบั้มครับการเดินทางที่สวยงาม <laughs> เป็นไงบ้างบิวกิ้นสุดท้ายก็มาถึงอีกซิงเกิลสุดท้ายของ
ครับผม ฮะ ก็ดีใจดีใจครับเพราะมันก็จริงๆแล้วเมื่อเมื่อวาน เมื่อวานนี้เป็นครบรอบหนึ่งปี Billkin Entertainment พอดีครับ
เออ
ใช่
ถือเป็นงานฉลอง
ก็เป็นแบบ เปิดโซเชียลมีเดียปุ๊บนี่หนึ่งปีนะครับเดินทางมาถึงห้าเพลงนะครับผมก็ดีใจนะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามองย้อนไปหนึ่งปีผมว่ามันเป็น มันเป็นวันที่เราแบบ เราไม่รู้อะไรเลยว่าทำเองแล้วจะเป็นยังไงเปิดบริษัทแล้วจะเป็นยังไงจะทำเพลงแบบไหนจะใครชอบใครไม่ชอบการวางระบบทุกอย่างมันเริ่มจากศูนย์หมดในระยะเวลา
เออ
หนึ่งปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยครับก็ดีใจที่วันนี้เราสามารถยังอยู่รอดมาถึงเพลงที่ห้า
เออ
ยังไม่เจ๊งไปซะก่อน ยัง <laughs> ยังมีคนฟังอยู่ยังมีคนแบบอ่าให้คุณค่ากับงานของเราอยู่ดีใจแล้วขอบคุณทุกคนมากกว่าอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วที่เราเดินทางมาได้ที่ที่เราสามารถปล่อยเพลงออกมาเรื่อยๆได้อะไรเงี้ยผมว่ารวมถึง พี พี ด้วยนะเป็นเพราะว่า ทุกๆคนให้คุณค่ากับมันทุกๆคน support แล้วก็ทุกๆคน ยัง ยังคอยติดตามแล้วก็สนับสนุนงานของเราอยู่อะไรเงี้ยก็เป็นให้เครดิตกับทุกคนมากกว่าว่าว่างานงานมันดำเนินมาเรื่อยๆแล้วมันพัฒนาต่อได้เพราะว่ามีคนให้คุณค่ากับมัน
สุดท้ายสุดท้ายมันผ่านการพิสูจน์ว่าเราก็คือนักร้องท่านหนึ่งจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะพูดอะไรบอกว่าอาจจะเป็นแค่ดารามาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้คือเป็นศิลปินแล้วไง
ครับ
เป็นเป็นนักร้องเต็มตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยจากบทพิสูจน์ที่ผ่านมา
เออ
ก็ดีใจครับดีใจเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเป็น attitude ที่จริงๆแล้วตั้งแต่สมัยที่เราอยู่ที่นาดาวมิวสิกอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ที่เราคุยกับพี่ยงอะไรเงี้ยเราก็คุยกันตั้งแต่แรกว่าโอเคถ้าเราจะเริ่มเริ่มมาจับงานตรงนี้จริงจังออกซิงเกิลเนี่ยเราต้อง เราต้องทำให้คนรู้สึกว่าเราเป็นศิลปินให้ได้เพราะว่าเราเราเรา extract ความเป็นตัวตนของเราผ่านเล่ามันผ่านเพลง ทั้งในทุกๆองค์ประกอบที่มันเป็นตัวตนของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ตั้งแต่วันนั้น ผ่านการเดินทางอะไรมามากมายแล้วมาถึงวันนี้แล้ว ถ้าถ้าถ้าทุกคนคิดแบบนั้นผมก็ดีใจแล้วผมว่าหมายถึงว่า พี่ๆทุกคนรวมถึงทีมงานทุกคนที่ร่วมเดินทางทำงานกันมาตลอดทาง หนึ่งปีของ บิวกิ้น Entertainment รวมถึงก่อนหน้านั้นอีกอะไรเงี้ยทุกคนก็น่าจะดีใจกับกับกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกๆคนที่ที่ ที่ให้คุณค่าจนมันเป็นแบบนี้
กับ เอ็ม วี เพลงนี้ไปขอพี่ขอพี่แบงค์มายังไงนางเอก
อะไรนะฮะ
เอ็ม วีเพลงนี้ไปพูดกับพี่แบงค์ว่ายังไง
เฮ้ยผมไม่ขอเลยครับผมติดต่อผมติดต่อพี่พิมพ์เลย
เออ
เราเล่นเราเล่น ก็จริงๆก็ก็ก็ อ่ารู้จักมักจีกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยกับกับทั้งพี่
เออ
หรืออ่าพี่แบงค์แล้วก็พี่พิมถาอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆก็เจอพี่แบงค์นี่ก็สนิทกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเจอกันแต่ว่าช่วงหลังอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้คุยกันอะไรเงี้ยแต่ว่า นานๆเวลามีโอกาสเจอกันก็จะเหมือนเดิมพี่แบงค์เขาก็จะน่ารักเหมือนเดิมอะไรเงี้ยส่วนพี่พิมถาก็เริ่มจะได้มาเจอ เพิ่งจะได้เคยเจอตอนที่เขาเหมือนกับว่า
<laughs> คืออะไร
เออเออ
ก็เลยได้เจอ
เออ
เขาก็เลยเพราะว่าเราเราก็รู้จักพี่แบงค์อยู่แล้วแล้วก็พี่แบงค์ก็เลยเหมือนว่าติดต่องานไปเขาก็เหมือนกับพี่แบงค์ก็บอกเอ้ย support ให้พี่พิมถามาเพราะพี่พิมถาเขาเหมือนกับว่าในช่วงแรกๆเขาก็จะมีเหมือนกับว่าเขายังไม่มั่นใจใน part ของ
ของการแสดง
การแสดงของเขาอะไรเงี้ยครับแต่หมายถึงว่าพี่แบงค์ก็คอย support พี่พิมถาด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าผมก็เลยเหมือนกับว่า อ่าจัดเวิร์กช็อปด้วยกับกับพี่พิมถาแล้วก็ให้ให้ครูสอน
เออ
acting มาทำเวิร์กช็อปให้อะไรเงี้ยครับจะได้เหมือนกับว่าสร้างความสบายใจอะไรเงี้ยครับ
แต่ moment มัน moment มันออกมาน่ารักมากเลยนะเออภาพสวยงามมาก
ใช่ครับ
เอ็ม วี อะไรเงี้ยเป็นใช้เวลาถ่ายทำยากไหม
ขอบคุณมากครับ
เอ็ม วีกว่าจะได้ภาพออก็มาขนาดนั้น
ก พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกครับ
อืม
วันเดียวพระอาทิตย์ขึ้นก็อาจจะแบบ ก่อนหกโมงนิดหน่อยแล้วก็พอหกโมงเย็นพระอาทิตย์ตกก็เลิกเลิกกอง
หลังจาก เอ็ม วี ออกไปพี่แบงค์ว่าไงบ้างคะเพราะว่ามัน
พี่แบงค์เขาก็บอกว่าไอ้กิน อย่างงี้ใน reaction นะไอ้กินอย่างงี้
เสียงแบบนี้เลยเหรอ แบบแล้วแววตากับแบบไหน
พี่แบงค์มีเข้ามาแซวบ้างไหมคะ
อะไรนะ เขาก็จะแซวผ่านวิดีโอ reaction ของช่องเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบสมมุติใน เอ็ม วี มีท่าไหนเขาก็จะแบบทำตาม cover ตามอะไรเงี้ยครับ
ไอ้ไอ้ที่มันอยากอยากสมมติว่าหมดจากอัลบั้มนี้เราจะพักก่อนไหมหรือว่าจะลุยต่อเลย
โอเคนะ เออผมว่าจะตอบ
ก็จริงๆจะมีเบรกไปถ่ายถ่ายภาพยนตร์ครับ
สอง อ่า
ใช่จากที่เหมือนกับว่าประกาศ line up ไปเมื่อเมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมาก็จะจะเบรกปิดอัลปิด อี พี แล้วก็ไปถ่ายหนังแล้วคิดว่าพอถ่ายจบ
เข้ามาต่อ
ก็น่าจะกลับขึ้นมาเปิดอัลบั้มใหม่
อ่า โอเค
อะโอเคขอบคุณครั
คร บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ